ครับผม มาถึงในส่วนของ การอธิบายนะครับการทำงานนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ขอมา นั่งพูดนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับเพราะว่า ฝุ่น ค่อนข้างเยอะครับ อันนี้จะเป็นระบบสายพานลำเลียงขึ้นรถนะครับในการ ขน มูลไก่นะครับ ก็จะมีผ้าคลุมนะครับอีกทีหนึ่งนะครับเมื่อ ใส่เต็มรถแล้วนะครับ แล้วก็วิ่ง ออกไปนะครับจากฟาร์มนะครับ อันนี้คือจะใช้ระบบคนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการขน แต่ละเล้านะครับ แต่ว่า ก็จะมีบางทีมงานนะครับที่ใช้รถนะครับซึ่งตัวนั้นจะมีปัญหาหน่อยนะครับเพราะว่ารถแทรกเตอร์เนี่ยดัน เวลาดันไปเนี่ยไปชน แผงกั้นไปชนปูนอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีปัญหาครับในเรื่อง ของการทำเล้านะครับเสียหายได้นะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือแต่ว่ามันจะเร็วนะครับพวกนั้นมันจะเร็วนะครับแล้วก็ ชุดนั้นนะครับ การลำเลียงขึ้น ก็จะใช้เป็นรถตีนตะขาบนะครับไม่ใช่แบบนี้นะครับก็จะเป็น ระบบสายพานที่ใช้ ตีนตะขาบนะครับเป็นเป็นล้อนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบ ยกขึ้นยกลงเอานะครับ ก็จะ ข้อดีข้อเสียคนละอย่างกันนะครับ นี่ครับก็ภายในเราก็ เยอะครับน่าจะเยอะนะครับ แต่ละเล้าเนี่ยไม่ใช่ปริมาณน้อยๆนะครับเพราะว่า อันเนี้ยเป็นเลี้ยง แบบระดับมาตรฐานนะครับไม่ใช่ที่เราเห็นกันเลี้ยงแบบตามพื้นดิน เป็นเล้าก็จริงแต่ว่าพวกนั้นคือเลี้ยงตามพื้นดินนะครับ อันนี้เลี้ยงแบบอยู่ชั้นบนนะครับผม พัดลมก็จะสูงขึ้นมานะครับ เพราะว่าเป็นชั้นนะครับถ้าถ้าเลี้ยงแบบอย่างนั้นนะครับพัดลมมันก็จะต่ำลงนะครับถ้าเลี้ยงแบบติดพื้นนะครับ อันนี้ปัญหาสัตว์เลื้อยคลานมันก็จะไม่มีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันยกสูงเนาะ นี่ครับก็ใส่สิบล้อครับกำลังจะเต็มนะครับตอนนี้เป็นระบบสายพานมอเตอร์นะครับที่ทำการปั่นครับ โอเคครับ